สวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ อี พี นี้นะครับ เน้นๆนะครับ ก็ มีคนมาคอมเมนต์นะครับ ว่า ไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่เหล็กไหลนะ แต่เป็นทองคำดำวันนี้เขาเรียกว่าพญาเลยนะผมก็จำไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ก็นำมาศึกษาอีกครั้งนะครับก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ แก่ผม และ พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับผมขอความรู้ก็ คอมเมนต์ไปก็ยังไม่ตอบกลับคืนมานะครับถ้าพี่ดูคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ตอบผมกลับคืนมาด้วยนะครับผมกำลังรอคำตอบพี่อยู่นะครับ ครับผม ที่ผมพูดไปว่า เป็นขี้เหล็กไหลจริงไหมนะครับ ก็ได้คำตอบว่าเป็น ทองคำดำ นะครับ ก็ วันนี้ก็ยังไม่ฟันธงนะครับ เพราะว่าธาตุนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ของในเมืองไทยเรานี่ก็ มีหลายนะครับมีหลายชนิดนะครับ แต่ผมไปศึกษาอยู่ใน YouTube ช่องหนึ่งนะครับ คล้ายกันกับผมเด้เลย เป็นเหล็กไหลไพรดำนะครับผม ผมดูว่าเป็นเหล็กไหลไพรดำนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ว่าเป็นทองคำดำหรือ เป็นเหล็กไหลไพรดำนะครับ นะครับ ตามที่รู้มาว่าก็ ของพวกนี้นะครับ มาจากนอกโลกนะครับหรือว่ากล่าวขานนั้นว่าเป็นสะเก็ด ดาวตกนะครับที่ ตกมาอยู่ในพื้นโลกของเรานะครับ วันนี้ก็ได้นำมาศึกษานะครับเรียนรู้นะครับ ใครมีความรู้ก็ เน้นๆหน่อยนะครับพี่นะ พี่อะไรนะพี่ชายน้อยนะครับผม <laughs> ถ้าผมจำได้นะพี่ชายน้อยใช่ไหมนะครับถ้าพี่ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ผมอีกได้นะครับ ให้ความรู้ผมเยอะๆหน่อยนะครับพี่นะใครดูนะครับ นะครับ ดูชัดๆนะครับพี่ นะครับ รีวิวท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ใช้เหล็กดูด <laughs> พอดีผมไม่มีแม่เหล็กนะพี่นะ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ผมมีเหล็กนะมันไม่มีแม่เหล็กนะ แต่ก็พยายามที่จะศึกษานะครับว่าเหล็กไหลไพรดำเป็นยังไงนะครับหรือว่าทองคำดำเป็นยังไงนะ แต่ดูลักษณะท่าทางของผมนะจะออกไปทางเหล็กไหลไพรดำครับ คล้ายๆกันนะครับกับตอนมาที่เขาเล่านะครับ อันนี้ก็ พี่ได้มาจากสุรินทร์หรือเปล่าหรือบุรีรัมย์ก็จำไม่ได้แล้วลืมนะ นานครับนานแล้วได้มานานนะครับ ก็ อยากจะมาแก้ ก็ข้อมูลก็ยังไม่ครบเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่นำมา ศึกษาอีกครั้งนะครับเอาของเก่ามานะครับยังมีของใหม่มา ดูนะครับเน้นๆครับสวยๆนะจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ ดูเนื้อนะครับ พี่ชายน้อยครับ ดูให้ผมด้วยนะครับถ้าว่าพี่มีเยอะนะครับ ผมก็ขอเฟซพี่ไปแล้วนะ อยากจะนำมาเปรียบเทียบใส่กันนะครับพี่นะครับ ให้ความรู้ผมด้วยนะครับผมดูนะ อะไรนะถ้าจำได้พญาเหล็กสมิง นะพี่บอกว่า ทองคำดำหรือพญาเหล็กสมิง พี่เพิ่นพี่เป็นว่ายังสั่นเนาะ นะครับ บางคนก็ว่าพบตามนะครับเป็นชี่ของเหล็กไหลก็ว่าไปต่างอย่างนั้นต่างนานานะครับเราก็ยังไม่เน้นนะครับ ไอ้ที่ผมออกมาคุยมาพูดมั่วนะครับ ผมนำออกมาผมนำออกมาเพื่อศึกษานะครับและเรียนรู้นะครับและแลกเปลี่ยน นะครับ ก็ พอดีวันนี้นะครับ มีโอกาสก็เลยนำมาอีกครั้งนะครับ ศึกษานะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ เอากล้องไหมครับเดี๋ยวแป๊บใช้กล้องสอง นะครับ ดูกันลึกๆดูกันเนื้อๆนะครับ โอ้โห พี่นะ เขาว่าเป็นแร่ของนี้จากธรรมชาตินะครับ ไงนะ ผมจะนำไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปหาข้อมูลนะครับชัดๆนะครับ มาชัดเจนกว่านี้นะครับพี่นะ สำหรับพี่ชายน้อยนะครับที่คอมเมนต์ผมนะ คอมเมนต์ผมอีกได้นะครับ ต้องขอให้พี่คอมเมนต์มาอีกนิดนึงนะครับ ผมก็อยากได้ความรู้เหมือนกันนะครับพี่นะ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ <laughs> พอดีได้ทำแล้วก็ขออนุญาตนำมาเสนอกันครับเป็นตะกรุดของหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับพี่คนนึงก็ว่าของพี่มีปีหนึ่งเจ็ดนะ อันนี้ผมยอมรับนะพวกผมมูลประมูลมาได้นะ ไม่รู้ว่าจะของจริงหรือของปลอมนะครับ แต่ตรงที่จานโลกสะกดนี่มีจริงๆนะครับดูครับ นะครับ ของพี่ปีหนึ่งเจ็ดนี่น่าจะเก่านะ ของพี่อะไรนะผมจำไม่ได้นะครับต่อมาก็ ขออนุญาตอีกครั้งครับเป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ น่าสะสมนะเพราะว่าติดรถยิ่งดีนะครับมีติดรถไว้ไม่เสียหายนะพี่นะ ถ้าตามตำนานของดีด้วยครับ ต่อมาก็เป็น หลวงพ่อผางนะครับ วัดคงคาคีรีเขตนะครับ วัดคงคาคีรีเขตนะครับหลวงพ่อพัดนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผม แต่เซียนพระเล่นกันก็รู้นะครับแต่ของผมไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมนะครับยังมีคนมันยังไม่มีคนคอมเมนต์ของผมเลย แล้วก็ยังไม่มีคนดูก็เลยขอนำมาเสนอคลิปนี้นะครับ นะครับ รู้ๆก็หรือคนไม่ค่อยเล่นหานะ ครับผม ต่อไปมาก็พระแถวบ้านครับผม ใกล้ๆครับเป็นหลวงปู่จันดานะครับถาวโรนะครับ ก็ขอมานำเสนอท่านนะครับ อยู่แถวบ้านนี่โอ้ศรัทธานะครับ ทุกวันนี้คนก็ยังไปทำบุญอยู่ที่วัดท่านนะครับ ไม่ไกลครับ จากนี่นะครับไม่ไกลนะครับท่านใดก็ว่างๆก็เชิญนะครับ แต่เสียดายท่านมรณภาพแล้วนะครับแต่หลายปีแล้วนะครับ ให้พี่ชัยดูว่าเหรียญนี้ไม่รู้สร้างตอนไหนนะ น่าจะเป็นของกับสองข้อป่านะผมว่าเหรียญนี้นะมันหนา เหรียญนี้บางว่าเหรียญนี้เทครับมากับตะกรุดครับผม ที่ผมได้มานะ นะพี่นะครับผม ก็ เอาของเก่ามาก็ต้องขอโทษต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปมันเป็นเสือนะครับ เสือของหลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับแต่ส่วนมากท่านจะเน้นเด่นไปทางเบี้ยแก้นะ ผมก็นำมาเสนอเพื่อหาความรู้นะครับ ครับผม ครับผม ก็วันนี้คลิปนี้ก็ อี พี นี้ไม่ไม่มีอะไรมากครับผมอยากมาเน้นตัวนี้นะครับ อะไรนะทองคำดำหรือว่าขี้เหล็กไหลหรือว่า เหล็กไหลไพดำนะครับ หรือพญาสมิงเหล็กนี่แหละ อะไรนะหรือเหล็กสมิง นะผมก็ไม่รู้นะครับผมก็จะ ไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีมีคนคอมเมนต์ผมมานะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ พี่น้องท่านไหนนะครับจะเดินทางกลับบ้านนะครับหรือว่าสีมากาฬสินธุ์นะครับ บ้านเฮานะครับผมก็ต้องขอบอกนะเพราะผมเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับผม ขอให้เดินทางไปไสมาไสนะครับหรือจะเดินทางไปมันก็โปรดระมัดระวังนะครับ การขับรถขับรีนะครับ หรือว่าการดื่มกินอะไรนะครับจะไปไหนก็ ระมัดระวังโรคนะครับโควิดนะครับตอนนี้กำลังระบาด อีกแล้วนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับ การเดินทางนะครับ เดี๋ยวจะไม่ถึงบ้านนะครับ <laughs> นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับคนที่กลับมาบ้านก็คลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้า อี พี หน้ามีอะไรก็จะมาทำคลิปอีกนะครับกำลังรอพระครับคาสงกรานต์นะครับติดสงกรานต์ก็ คลิปนี้นะครับ ขอขอสวัสดีครับ